สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาพบพ้อกับช่องสาวกื่มใจสว่างคือเก่าพี่น้องเอ้ย สาวกื่มใจสว่างก็เดินทางมาหาน้องเดือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อมื้อนี้เห็นเพิ่นเลี้ยงหมูพี่น้องน้องเดือนมีหมูเนาะ บ่เพิ่นมีหมูเลี้ยงเนาะสั่นก็ซื้อห้ามมาฝากเพิ่นสะดอกหาก็เห็นเนาะ แจ็คสิเป็นผู้ใดซื้อมาให้เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย หมูของน้องเดือนอุดอุด ตุ้ยตุ้ยตุ้ยอะ มามามาทางนี้มา หมูน้องเดือนน้องเดือนเลี้ยงหมูพี่น้อง เออโธ่ ตัวใหญ่เติบเด้อพี่น้องใหญ่ไวๆ โคตรโพเนาะพี่น้องหมู ผู้เพิ่นใหญ่ตูบพี่น้องเอ้ย อยากตูบตัวนี้ไปจะอยู่ทางนั้นบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิพาพากันไปถามน้องเดือน กับแม่เพิ่นเนาะว่าเป็นหยังคือใหญ่ตูบจากอยู่ในนี่เนาะ และคือใหญ่ไปอยู่พุ่นบาน เดี๋ยวสิถามข่าวอยู่ว่าเป็นจังไดคือเป็นจังไดคือไปใหญ่อยู่พุ่นเนาะ จังว่าใหญ่ตูบไปหั่นเด้เฮ็ดแต่กอไผ่อยู่หม้องเก่า สาธุ ตูบเก่าเพิ่นอยู่บริเวณนี้เนาะพี่น้อง
ไปหาเฮ็ดแต่ได้อยู่หน่อย มาแล้ว
สบายดีน้องเดือน
โดย
สบายดีเออเวียงโดย
โดยสบายดี
ฝนตกลิ้นแต่พากันนั่งกันนอนอยู่ตูบบ่ได้ไปไสแล้วบัดนี้เนาะเอา
แม่นบ่ได้ไป
ซื้อมาแม่มาฝากโดย
มาได้แล้วจะหาเราเฮ็ด มาได้หาเฮ็ดแล้วมื้อเช้านี่
อืมอ่ะใส่ไม้เลย ได้หลายบ่เฮ็ดนะ
ได้หลายอยู่หนึ่ง แดงค่ะผมมองอยู่
อืม ไปหาฮอดไสเลย
ถ้าหาแถวๆนี่ฮะเจ้าไทยนาตา
อ้าวน้องเดือนเป็นยังคือได้ย้ายตูบมาอยู่ข้างนี้เนาะ
<laughs> มันหมด
หมดหลายอยู่คนนะ
โอ
โดย้
หมดหลาย
แม่น
โดย
อืมพี่น้องก็เฮ็ดกินอยู่นี่ อยู่นี่มาอยู่นี่หมดบ่หลายบ่
ไผแน่เนาะแบบมันแฟนแน่นะมันไก่ก่อไผ่
ใครแน่แล้ว โดย
โอ้มันอยู่นี่หมดบ่หลายเนาะ
ไก่ก่อไผ่แล้วมันสิ หลายขอโทษขออภัยเด้อเอ้ยให้กินน้ำเด้อ
โดยโดยโดยโอ้เพิ่นเฮ็ดกินน่ะนะเฮ็ดหยังน่ะเอื้อย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซีนจุ่มซีนจุซอยจุซอยจุ
ซอยจุ โอ้ทางตู้ซิดบ่เวียงซื้อมาให้บ่
อืม แม
โดย่
น
ตัวซิดมันซื้อมาให้
พาตู้ซิดมาหาน้องเดือนน้องนงครั้งแรก
<laughs>
ประเด็นนี้คือเห็นไผซื้อหมูมาให้น้องเดือน
บ่รับเลี้ยง
รับเลี้ยงไผ
รับเลี้ยงหมู
ทำเลี้ยง่พี่น้องอยู่เฮือนอยู่บ้านนี่แหละ
อันนั้นพี่น้องน้าสาว
เออมาให้เจ้าเลี้ยง
เลย
โดยเลี้ยงเอาลูก
อืมจ้างบ่ได้เพิ่นจ้างเนาะ
บ่ได้จ้าง
แบบเอาลูกมันนะเนาะ
เลี้ยง ออกลูกแล้วก็เอาลูกส่งแม่คืน
ส่งแม่มันคืน
อืมปันกันบ่
แม่น
อ๋อ
ลูกก็ปั้นให้เพิ่นน้
อืม รถตกมาอีกแล้วพี่น้อย
<laughs>
เดินทางมาหาน้องโน่เนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วมันไกลเนาะ
ำโดย
จากเอ่อพูดมากกับจากขับรถซ่าๆนี่ก็สองชั่วโมงพุ่นแหละเพราะว่ามันทางมันบ่ค่อยดีเนาะ
โดย
แต่ว่ามื้อนี้ดีแต่มองอ่าห้วยนะน้ำมันบกในแล้วก็เลยมาได้ง่ายทางลัด
แม่น
อืม
ก็แน่ว่าฝนตกคือมันน่ะก็ป้อเอารถข้ามห้วยก็มันจะย่านเวียงเอ้ยเขามาเสียว
จู จู
แม่นแม่น กินหน้าหา
อ่ะก็เบิ่ง
อ๋อมันยังมันน่ะเวียงอะเนี่ย
กล่องก่อน อันนั้นเพียเพีย
อืม
เสียอยู่เด็ก
เพียมันอยู่ในสาย
แต่ว่ามันจวกเด้
ต้องตัวเอ๊ะ
อืม
เพียแต่บ่เลยวันหยังได้บัดนี้เนาะ
อืม เจ้า
หูกันแล้ว
กลัว
เพียบ่
มันก็เพี้ยเพี้ยเพี้ย
เออเพียเพีย
อืม ก็บ่คิดมามาถามบ่มันบ่เวียงมาถามน้องเดือนบ่ว่ามักเปิดแก้มมามักบ่ผู้บ่าวเพิ่นว่า
<laughs>
แล้วว่าหยอกแกบ่
เลย่เออ
แม น
น้องเดือนไว้ได้กิน น้องเดือนไว้ได้เพิ่นกิน
ยังบ่พร้อม
เอายังบ่พร้อมเนาะ
โดยยังที่อยู่กับแม่โดยยังสิหาเงินอยู่
แม่นแล้วเฮายังน้อยอยู่เนาะ อืมสิไปหาเงินอยู่ไส
โดย แถวสวรรค์นี่แหละสิไปเฮ็ดเวียก
มื้อใด
แต่ยังบ่ไป
อ๋อ
แม่จักอยู่นำไผคันไปกะ
แม่
โดย
ไปบ่ได้ดอกเนาะไปกับแม่อยู่ผู้เดียวกับน้องก็เป็นห่วง
แม่น
คะแนนว่าอยู่แบบเออคะแนนว่าอยู่กะมีเฮือนมีซานหรือว่าอายุจะถึงเกษียณจะถึงไปเฮ็ด
แม่
ตอนนี้
โดย
โดย
ตอนนี้ไปเฮ็ดยังบ่ได้ดอกพี่น้องไปกันน่ะเป็นห่วงเนาะ
โดย
ไปอยู่ร้านอาหารหรือไปทำงานยังงานเสริมงานหยังกับ เพื่ออายุเพิ่นยังบ่ถึงเกษียณหรือว่าถึงข้าวบ่ถึงการก็น่าเป็นห่วงแม่นบ่ มีอยู่บ่คนบ้านเฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่อั่น
มีหลาย
อืมเพิ่นละเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดเวียกบ้าน
อยู่บ้าน
โดยเอาเด็กน้อย
อืมเดือนเท่าเพิ่นจ้าง
แปดแสน
แปดแสน
โดย
อืมแปดแสนกินอยู่นำเพิ่นบ่
โดย
เอาเอ้ยเวียงตะกี้อันเพื่อนเอ้ยเวียงอยู่ในบ้านน่ะบ่ได้มีบ่
บ่มีเลย แบบว่านี้นี่น้องเออสิเล่าสู่ฟังเด้อ
จุยจุย
อันน่ะ ตอนไปไปหาเอาผัวมาเฮือนผัวเนาะ
อืม
แล้ววันนี้น้องหาอยู่กับแม่ น้องอยู่กับแม่แล้วเพิ่นพันพาอัศาอัศาไปหารับจ้างทำงาน
อืม
ตะเวนแม่ก็เมื่อเฮือนผัวก็มีให้นาตะกายอยู่แล้วนี่แม่ก็ถือผัวปะ
อืม
กลับมาอยู่น้ำลุงก็บ่มีให้นาตะกาแบบน้องก็สู้ต่อไปก็เอื้อยก็ไปเลยเอาผัว
อื ม
แล้ววันนี้ผัวป้าก็มาแล้วก็บ่อยากสอนเนาะ
อืม
เพิ่นหาเองบ่แม่นของมูล เพิ่นหาโดยน้ำผักน้ำแดงกับเมียเพิ่น
อืม อืม
โดยและเอื้อยก็บ่อยากสอนเพิ่น
อืม
และก็บ่อยากกวนแบบมันก็บ่มีอยู่มีกินคือกัน และเพิ่นก็แบบเพื่อนก็หลายๆคนน้องก็หลาย
อืม โดย
แต่อยู่ต่อไปบัดนี้เพิ่นก็แบบคิดกันกับเมียเพิ่นก็ปะกันกับเมียตัวยกเลิกกันปะกันแล้วเพิ่นก็ยกให้เมียเพิ่นเป็นทรัพย์สินเฮือนซาน
อืม โดย อืม
แบบเอิ้นว่าสินห้าง แล้ววันนี้เพิ่นก็กลับมาอยู่กันนำกันเพิ่นก็อยู่นำกันคือเก่าแต่เป็นเมียเพิ่นมีสิทธิ์
อืม อ
แบบว่าถ้าเพิ่นผัวเฮ็ดบ่ถูกอีหยังเฮ็ดผิดบ่เพิ่นสิไล่ผัวหนี
อืม
เพิ่นปาลุงเอามาเว้าเนาะ
อืม
แล้วบัดนี้แม่เพิ่นเบิ่งอยู่กับเพิ่น
อืม
เพิ่นแบ่งให้แต่แม่
อืม
พูดของดินน้อง กับเมียฮะ
คือว่ามื้อน่ะเห็นบ่แซนเพิ่นมาแจ้งว่าบ่แม่นว่าคือว่า อ่าทางที่เจ้ารอยังรอแบบบ่แซนมามาสั่งบ่เห็นเพิ่นว่ามาในคลิปหากบ่ได้เบิ่งคลิปดอกมีแต่เห็นโคขอว่ารอรอรอฟังข่าวดีหยังสักอย่าง
ข่าวดีสักอย่างว่าเฮ็ดทางน้ำบ่
เฮาลี
อ๋อบ่ เรื่องเฮือนเรื่องหยังนี่นะบ่ได้มีข่าวมาบ่
โดยมี
บ่ โดยมี
ทั้งเสา
โอ
แล้วตอนนี้มีงบเสาหน่อยทางบ่อเตียง
้ อืม
บ่อเตียงทอง
เสาดินบ่บัดนี้
เสาดินแต่ในในอื่นยังบ่มีหยังเลย้
จัก โอ เพิ่นสิมาซอยเป็นเสา
แม่เพิ่นสอนเสา
โดย
จักเสาเอ้ยเวียง
สิบสอง
โอ
บ่อเตียงเพิ่นบ้อกสั่งแล้วสั่งในบ้านเนี่ยแหละเนาะแต่เพิ่นยังบ่แล้วอยู่เพราะว่าน้ำฝน
อืม อื
แต่ว่าเพิ่นก็มือเฮ็ดมือบ่มันฝนตกตลอดเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้
ม อ
โดยืแล้วก็ก็มีข่าวดีอยู่เนาะแล้วก็ฝากขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆขอบใจทางผู้ใหญ่บ่เตียงแล้วก็แสนเนาะแล้วก็ทุกทีมงาน
ม อืมอืมอืม อืม อืม
ผู้ใหญ่หลายๆคนที่เขามาช่วยเหลือได้
อื มโดย
แล้วก็ขอมขอบใจให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสุขภาพเข้มแข็งสาธุ
เขาก็ดีใจเนาะเพราะว่าข้างในเพราะว่า
ดีใจ ดีใจโดย
โดย
ได้ยินข่าวมาก็ดีใจอันนั้น
อืม
ยังบ่ฮู้ว่ามีเสาก็ดีใจมีดินเป็นตัวเอง
โดย
เลยก็สู้อยู่กับลูกอยู่แบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆโดยหากิน
ก็ดีใจนะปะเวียงเนาะ อืมคะแนนว่า แต่ว่าได้แต่เช้าเนาะถ้าเกิดแบบมีผู้ใหญ่ใจดีฝากส่วนอะไรจะช่วยทั้งปูนบ่บล็อกบ่เนาะก็ยินดีหับเนาะ
โดย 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 โดย
โดย
หับอยู่บ่รู้จังได๋เลยต้องถามเพิ่นก่อน เอาหับเนาะ
เพิ่นให้บอกอยู่มีแต่เสาบ่เตียงให้บอกอยู่ทีมงานมาหลายๆคน
เอ่อ บางเทื่อยันว่ามีผู้ใหญ่ทางเฮาซอยมาจากซอยปูนสิบสอดบ่หรือต้นหนึ่งเนาะ
โดย โดยสอนมาได้
โดยโดย เขาก็จะรู้ซั่นดอกเพราะว่า
โดย
บ่อยากอันน่ะคะแนนคนยังบ่มีอยากซอยได้เท่าใดเขาก็สิได้ฮู้ก็ดีใจนำก็สิได้แบบว่าเอามาสมทบ
โดย โดย โดยมาสมทบ
โดยเพราะว่าน้องเรียนเราก็เป็นคนขยันเด้พี่น้องกับน้องนุ่งนี่
โดยคือตา
อื ม
สมทบมาได้แล้วงบบาเตียงก็มีแต่เสายังบ่มีตัวอื่นบ่แสนเพิ่นก็น้ำเจาะน้ำให้ได้
อืมโดย
แต่ยังเจาะบ่ได้เพราะว่าฝนตกอยู่ซุมื้อ
อืมอืมอืม
โดย
ก็ยินดีเนาะดีใจถ้าเกิดว่ามีผู้ใหญ่ที่ซอยมาก็ยินดีหับเด้อพี่น้องก็จะเป็นปูนเป็นสังกะสี
โดย โดย โดย
เป็นเล็กก็หับเบิดนะซอยจะซอยน้องเดือนนี่แหละเป็นไงน้องเดือน
โดย โดย
ฝนบ่ตกเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นเรียกได้นี่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยออกเฮ็ดที่ทางคันฝนบ่ตกนะ
อืม
โดยเออเฮ็ดอยู่เนาะสิขุดโพนขุดหญ้าแต่ว่าบ่ต้าว่าเออเอ้ยหาอยู่หากินซะเพิ่นว่ายังมาปรับดินให้อยู่นะ
อ
แต่ยังบ่ฮู้ว่ามื้อใด
ื ม
โดยแต่ว่าสิมาเพราะว่ามันรถก็ยังมาบ่ได้
อ๋อ
เพราะว่ามันยังขาอยู่ถ้ามันมามันก็สิคาสิจมแบบดินก็เปื้อนเนาะทางเปื้อน
อืม
อืมบ่ตะกี้เอ้ยกับคนต่ออยู่ซุมื้อกับลูกเนาะ
อืม
น้องๆก็ยังหยุดแต่ว่า รอ
อืม
รอทางมาตาเพิ่นสิมาปรับดิน้ให้
โอ
แล้วเอ้ยให้เวียกเอ้ยเดี๋ยวนี้หั้นยังหลายอยู่เพราะว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังนี่แหละแต่ก็แบบ ยังฝนตกแล้วก็แบบ คิดสิไปซื้ออยู่ไสสิไปขอซื้อนำเพิ่นสิตัดไว้แค่นี้เพิ่นก็ห่วงเกตห่วงหางมันก็ตัดบ่ได้
อืม แบบไปซื้อเอามาแหวะซื้อใบละขวดซื้อพวก
โดย แม่น
ใบไผ่ค่ะ
โดยลองหัวเพื่ออยากได้เฮงอยู่นี่ค่ะแบบว่าเป็นของตัวเองแล้วเฮ็ดหัวกัน
อืม
แต่พ่อเพิ่นก็เฮ็ดเลยได้น้องๆน่ะเพิ่นมีพ่อใครแน่เพิ่นมีที่พึ่งแน่น้องๆค่ะ
อืม
เพิ่นออกมาเฮ็ดมื้อเช้านี่เพิ่นก็เอาเด้ หลัก
อืม
ต่างๆก็เพิ่นก็ปักไว้เรียบร้อยเพิ่นก็สิเฮ็ดไปดินเพิ่น
อืม
อืมสอนน้องๆเพิ่นปักเรียบร้อยแล้วมื้อเช้านี่เพิ่นก็ไปหา เพิ่นรักทางเพิ่นมันบ่ได้แท้
อืม
เพิ่นเอิ้นใจร้าย อย่ามัน
อืม
สู้เอา
เออคอยเห็ดไป
คอยเฮ็ดไปบ่เป็นหยัง
อื
แล้วเพิ่นก็เพิ่นมีคนซอยหลายคนน้องอ้ายเพิ่นก็มีผู้ชาย
ม อ๋อก็เลยไว
น้อง แม่นก็เลยไว้นะ
อืม
โดย แล้วก็เลยไว้แล้วพอเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่ก็ได้อยู่ มื้อเช้านี้
เพิ่นบ่สำบายเพิ่นเศร้าหรอบ่
เช้าแหละมื้อเช้านี้เพิ่นก็ออกมาเห็นหัว
อื
เช้าอะไรเพิ่นไข้เลยลูกให้เพิ่นซื้อยาให้กินก็
ม
ไข้แล้ว
อืม
เลย
ก็น้องๆว่าดินไทยดินจากเนี่ยเขาคือว่ามีคนยับบ่เป็นหยังคือยับยังบ่เข้าใจ
บ่มีผู้ใดยาก เพิ่นว่าเว่าบ่เข้าใจซื่อๆเล
เออ นั่นเลยน้องๆเพิ่นตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
ยบ่ได้มี แม่นบ่มีผู้ใด ผู้ใดยากบ่มี
อื ม
เลย บ่มีเลย
เอาเฮ็ดต่อซะเออเวียงรบกวนเราเลยมันสิ
เลย
โด
เย็นของเพิ่นเนาะพี่น้อง
ย
บ่เป็นหยัง
จิ้มดูน้องเดือนหวานอยู่บ่
จิ้มเลยได้เหมือนกันน่ะก็ได้เลยหวาน
อืม
โอ้แสดงว่าบ่ต้ามีโครงการสิมาถมดินให้เพิ่นอยู่เนาะก็แสดงว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาอยู่ค่ะว่าแล้วนะ
ของ โดย โดย
โดย
โตมาก็โอ้ยไกลให้บ่พอมีก็อยากอยากมาอยู่แต่ว่าทางมันยากเด้
โอ้
เออเวียง
เด้อ
เราก็อยากมาอยู่มามาเยี่ยมก็อยาก
โอ้แม่นอยู่แล้วก็เซ็ตไปหาเอื้อยอยู่ได้
อืมหวาน
แล้วว่า
มาได้ได
เอื้อยเป็นได้นำลงละโมมันมาลงแล้ว
โดย
อื
น้องเอ้ยมาได้แต่ทางก็ลำคนลำบากเลย
ม ลำบาก
เด้อ
เกิดสิฮอดเนาะพี่น้อง
แม่น
ก็เลยแบบว่า
คนลำบากเลยทาง
ก็เลยแบบว่าเขาขึ้นกับว่าโอ้ มากะ เข้าใจเลยเป็นยังเขาบอกบอกแสงเขาเสมอมาเสมอ
ทางมันโขดเลยโขดโขดโขดเลยโขดเนี่ย
งามแรกงามแรกสิมาง่ายอยู่เนาะพี่น้อง
แม่น ยามนี่บ่ได้ง่ายได้ ว่าอะไรได้
อืม ลูกค้าเลยไปใช่ไหม
ไปลิ้นเลย
ฮะ
ลิ้นเพื่อนน้องๆนั่นแหละ
อืม น้องเดือนนี่คนงามคนเป็นผู้บ่าวมักนะนี่
<laughs> เออ
ยิ้มก็ยิ้มมีเสน่ห์ครับ
ใหญ่ก่อน อยู่น้ำแม่ก่อนเลี้ยงน้อง
แม่นบ่ต้องบ่ต้องมีง่ายดอกผู้บ่าวนะ
แม่เลี้ยงน้องซอยแม่บ่มีไผเลี้ยงน้องเฮ็ดให้ได้พ่อก็บ่มีสิไปปะน้องบ่ได้เด้
อืม
ก็อันเราตระตะสอยเดี๋ยวจะไปเหนียงเลย
น้องเดือนกำลังเฮ็ดซอยจู้ซอยแม่บ่
โดย
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
เลย บัตร
ระวัง
ไม่กะเออ
มันแอมค่ะ
แม่พ่อน้องใหม่ไปหาเช้านี้น่ะ
ได้อยู่เนาะ แกงเห็ดปวกหน่อไม้ยังบ่ได้แกงซ้ำหน่อไม้นะของน้องมาก่อน ใส่แล้วบ่เป็นงวยยัง
เดี๋ยวอ่านไปไหน
น้องเดือนบ่ไปหาเลยแม่
ไปน้ำกัน
ไปน้ำกัน
กับแม่นี่แหละแม่ก็ไป อืม
เดี๋ยวช่วยมา
น้องเดือนเฮ็ดกินแซ่บเด้อพี่น้อง
อ่ะ
ไอ้น้องสิได้ไปเป็นลูก บ่อยมีบ่อยมีแฟนง่ายดอกของเดือนน่ะ
เลย
อ่ะพิม
อืมคม อืม
แซ่บบ่น้องเดือน
สุดยอดเลยอืมเอาเติมน้ำปลานิดนึงปลาแดก
เออยังก็มาเฮ็ดกินนำเมืองทงนี่เนาะ
โดย อืม
เจ้าไปไหน
อืม
เจ้าอันไหน
อืม
ผู้สาวท่านนี่ดุได้พี่น้อย
เกียร์แบบ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะนำมาเค็ม แอมเดี๋ยว
เจอ
เชิญเนาะ อืม ยิ้มมันนะ
แตงว่าอันทำไม
ทำยังไงใส่ กล่องชาวขึ้นไหม โอ้ยได้กินแล้วเอ้ยกะมีเงินมีข้ามกะมีอยู่ตอนไปค้าขายกะ ไม่ค่อยได้ซื้อเนาะแบบซื้อนั้นจำเป็น
อืม
เขา จำเป็นให้
กินที่โรงเรียน
อืม
แซ่บบ่
โดยแค่
แต่ว่าจางบ่
ดัง
จางเกลือบ่ บ่พอดีแล้วนะ
ก็ไม่เห็นซอยจุคนนี้พี่น้อง
ซอยจุ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
เอาบ่ได้ลวกเลยบ่
บ่ได้ลวกได้น้อง
อื
พอลวกก็มีน่ะ
ม บ่ถามไปซื่อดอก
อืมกินน้ำบ่บัดนี้
สิเบิ่งบ่เวียงบ่คิดกิน
เรียนมาอ่านอันนี้
อืม
แต่มันแหละมัน
ได้แท้มัน
เดี๋ยวก็ต่ออันไหน
อืม
เดี๋ยว
หลับแล้วล่ะ
เฮ้ย
เจ็บแล้ว
หัวต่ำ
อืม อืม ผักธรรมชาติ อื
อื
ม
ม
อืมก็ต้องใส่
อืม
อืม
เอา เรื่อง
เออครับบ่ซิดมาโลดเด้อบ่ะ
โดยเออดูมา ซอยจุใส่แลบัตร
แล้วก็ ดี
เป็นไปใส่
เดี๋ยวเอาหลดเลย
น้องน้องลงเป็นก้อนขาวน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเราพอเวียงค่ะคิดที่จะมากินข้าวนำกัน ก้อนขาวน้อง
เลย
ที่มากันยังน้องนุ่งอะไร ไปที่ข้าวกันยังน้องเดือนบ่ที่
โดยสิ้น
ที่หมอ
โดย
ปลานะหมอ
โดยแมน
โอ้เป็นคนก้อนขาวน้องกันเนาะ น้องแต่ตะมุตะมิกันแล้วไปจะแพงไปสองคน เอ้า ไอ้มายังนั่นน่ะ
จะเบิ่มกินเอง อะ ได้ไหม
กินที่ดอกเด้ออย่ากินที่ดอกเด้อ
อืมจะมีอันเหรอ อ่ะดอยอ่ะอะไร
โอเคพอมีพี่น้องที่นี่ก็ประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ย
อินอิน อ่ะ
ก่อนลงก่อนค่ะน้องคุณกันเลยเนาะ พ่อกินไอ้พ่อพ่อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี
โดยสบายดี